เฮ้ย มารู้ช็อปร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย โอเคฮะทุกคนฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าแฟนๆ map โจโจ้ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ และในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะฮะทุกคนผมก็จะมารีวิว Stand ตัวหนึ่งครับ คือ Stand ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า ไม่พูดนะฮะโคตรหยิ่งเลย ไอตัวนี้ก็คือ Killer Queen นั่นเองนะฮะทุกคนครับใน Killer Queen เนี่ยจะมีโอกาสออกอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถหาได้ทั้ง อ่าโอเค สามารถหาได้ทั้งธนูธรรมดานะครับ แล้วก็ธนูเรืองแสงเลยเนาะ นี่ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นธนูธรรมดาเนี่ยโอกาสออก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ธนูเรืองแสงนะครับ จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะทุกคน นี่ประมาณนี้ครับ โอเค ต่อมาเรามาดูตัว M กันหน่อยดีกว่า กด M ขึ้นมาครับ นิสัยที่ผมได้มาเนี่ยเป็นนิสัย demon นะฮะทุกคน เออ น้องเขา trade ให้ผมมานะฮะ ต้องขอขอบคุณน้องเขาด้วย ก็นิสัย demon เนี่ยก็จะบวกเลือดกับบวก damage เยอะนะทุกคน แต่ผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสที่สองค่านี้ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสที่ skill การใช้งานมากกว่านะครับ เพราะสองค่านี้เนี่ยมันคลาดเคลื่อนได้เนาะ มันขึ้นอยู่กับ level player แล้วก็นิสัยของ Stand นะครับ ไอ้สองค่านี้เนี่ยมันก็เลยจะไม่แน่นอนเนาะ เอาเป็นว่าไปดูค่าต่อไปดีกว่าครับ ค่านี้เลยทุกคน Killer Queen เนี่ยสามารถโอล่าได้ทั้งหมด สาม วินาทีนะฮะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ของตัวละครระดับ tier B บวกนะครับทุกคนครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค คราวนี้เนี่ยเรามาดู skill กัน ก่อนอื่นเราดูดีไซน์ก่อนเลยทุกคน อ่า ประมาณนี้นะครับ คือเขาปั้น Stand ออกมาได้สวยมากเลยนะทุกคน สวยกว่าเดิมเยอะเลยอะจากตอนก่อนที่เขาจะโดนปิดอะครับ เออ โคตรสวย โอเคมาดูบทพูดกัน บทพูด
今だ。
ยีมาดา แล้วยังไงต่อครับ มีอีกไหม
死ね。
โอ้โห ชีแน่ ไปตายซะ
今だ。
โอเค น่าจะมีประมาณนี้นะครับ พูดโคตรสั้นเลย ต่อไปเนี่ย ท่าโพส มีท่าโพสส่วนตัวไหมครับ ไม่มีนะฮะ เป็นท่าโพสปกติทั่วไป มาฮะทุกคนครับ มาดูตีธรรมดา ตีธรรมดา เอ้ยดา อุ้ย เฮ้ย ไม่ตีธรรมดาก็ถือว่าแรงนะทุกคน แต่อย่างว่าแหละ demon demon ต่อยสิบแปด แต่ถามว่าน่าเล่นไหมเอาตรงๆเลยก็ <laughs> มันก็ไม่ได้น่าเล่นเลยนะฮะทุกคนครับ อันนี้ยังไม่ได้ Requiem เนาะ ถ้า Requiem เนี่ยต้องมาดูกันอีกทีนึงเนาะว่า skill มันเป็นยังไงนะครับ แต่ตัวธรรมดาไม่น่าเล่นเลยครับทุกคน แต่ก็มาไหนๆก็มาแล้วครับ <laughs> ไหนๆน้องเขาก็สุ่มได้แล้ว ก็มารีวิว skill ให้ดูหน่อยกันละกันนะครับ มาครับคลิกขวา คลิกขวา power punch ก็ไม่ได้แรงอะไรเนาะ นี่ขนาด demon นะเนี่ย ต่อไปครับ skill E ครับ โอล่า อืม สามวิ ถือว่าน้อยมากเลยนะ ต่อยก็น้อยครับ ต่อยได้น้อยมากเลย แค่สามวิเอง โอเค ต่อไปครับ skill R ครับ Heavy Punch อือ ปกติเนาะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ แล้วก็ skill T มีไหมครับ อ่า skill T เป็นดีดนิ้วครับ แต่ skill T เนี่ยใช้ยังไงเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่ง อ่า เห็นไหมมันจะดีดนิ้วแบบนี้นะครับ โอเค ต่อมาเนี่ยก็เป็น skill F นะครับ skill F เนี่ยก็จะเป็นเหมือนปาลูกระเบิดอะทุกคนดูนะ ตูม <laughs> เห็นไหมแค่นี้เลยไม่มีอะไรครับ คือปาไปปุ๊บมันก็จะระเบิดออก แล้ว stand ของคู่ต่อสู้ก็จะหายไป เพราะว่ามันติดลมนั่นเองนะครับ นี่ดูอีกทีหนึ่ง ตูม ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็ skill G ครับ skill G เนี่ยเป็น skill ป้องกันปกติทั่วไปเนาะ skill H มีไหมครับ skill H ไม่มีครับ J J ก็ไม่มี ต่อไปครับ skill Z skill Z จะเป็นแบบนี้ครับทุกคน นี่เป็นแบบนี้เลย ถ้าถามว่ามันใช้แล้วมีอะไรเกิดขึ้นครับ เดี๋ยวผมบอกอีกทีนึง โอเค มาที่ skill X ครับ ผมชอบ skill X นะ มันจะทำการปล่อยรถถังหรือเปล่าครับ แต่ผมเรียกว่าไอ้จิ๋วนะฮะทุกคนครับ นี่ไปเลยไอ้จิ๋ว นี่ <laughs> ดูดิโคตรตลกเลยว่ะ เห็นปะมันจะล็อกเป้าศัตรูเลยนะทุกคน แล้วมันก็จะระเบิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นปะ <laughs> เออมัน มันมันตลกอะทุกคน ตลกดีนะชอบชอบไอ้จิ๋วนะฮะ มันชื่อไอ้จิ๋ว ต่อมาครับทุกคน skill T กับ skill Z เนี่ยมันใช้ combo คู่กันนะครับ บางคนจะแบบ เฮ้ยพี่ครับผมกด T ทำไมแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย กด Z ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ก็คือสอง skill นี้เนี่ยมันจะต้องใช้อย่างนี้ครับ ให้เราเนี่ยไปกด Z ใส่ศัตรูก่อนครับ ปั๊บ skill นี้เนี่ยเหมือนเป็นการฝังระเบิดนะทุกคน เห็นไหม เห็นตรงหน้าอกไหม เออ มันเอาระเบิดไปฝังไว้ตรงหน้าอกนะครับ และให้เรากด T เนี่ยเพื่อทำการจุดชนวนเนาะ นี่ครับ เออแบบนี้เลย มัน combo คู่กันนะครับ นี่ Z แล้วก็กด T ครับ เออ ประมาณนี้เนาะ ก็เคลียร์แล้วนะครับ บางคนยังสงสัยอยู่ ว่าทำไมแบบกดแล้วไม่มี skill อะไรเลยครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ เอาอีกทีนึง กด Z ครับ ปึ๊บ แล้วก็กด T ตูม ประมาณนี้เลยครับ กด Z ฝัง กด T จุดเนาะ ประมาณนี้ ต่อไปครับ ก็มาดูไอ้จิ๋วกันอีกหนึ่งรอบนะทุกคน ไปเลยจิ๋วลูกพ่อ เออ คือมันจะระเบิดเองนะทุกคน เราไม่ต้องควบคุมนะครับ แล้วมันก็จะตามอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลย <laughs> ตลกอะตลกมันจริงๆนะ ไอ้จิ๋วลูกพ่อจัดการมัน โอ้ cooldown นานอยู่ครับ cooldown นานเอาเรื่องเลยไอ้จิ๋ว โอเค ต่อไปเนี่ยอธิบายเรื่อง perk หน่อย perk ตัวละครตัวนี้นะครับ ก็เหมือน Stand ทั่วไปเลยครับ บวก damage ปกติอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อัพไปเลยเนาะ ป๊าบ ไปเช็ค damage กันนิดนึง damage ทำงานไหม ยี่สิบเอ็ดหรอ ทำงานไหมเนี่ย เออ ถ้าสมมุติ perk ไม่ทำงานผมแนะนำให้รีตัวนะทุกคน บางทีเนี่ย perk มันต้องรีตัวถึง perk แบบ damage มันจะขึ้นนะครับ บางคนอัพ perk แล้วเฮ้ยยังสงสัยทำไม damage เท่าเดิม จริงๆมันต้องรีตัวก่อนครับ แต่มันเป็นบางทีเท่านั้นเนาะ สกิล F ห้าสิบกว่า สกิล Z ฝั่งระเบิด แล้วก็สกิล T จุดชนวน โบ้งเข้าไป เฮ้ย เพิ่มแล้วนี่หว่า เออ ใช่ใช่ตอนแรกมันต่อยไม่ถึงยี่นะฮะ โอเค ประมาณนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะทุกคน ลองเอาไปฟาร์มหน่อยก็แล้วกันนะครับ แต่ตรงๆอ่ะ มันก็มันฟาร์มไม่ได้หรอกไอตัวเนี้ย แต่ลองดูครับ ลองดูว่ามันจะฟาร์มรอดหรือเปล่าเนาะ เพราะดูจากทรงแล้วเนี่ย มันไม่น่าฟาร์มรอดนะทุกคน ไปเลยไอจิ๋วลูกพ่อ เออ จัดการมัน จัดการมันดิ อือระเบิดมัน กด Z ปึ๊บ แล้วก็กด T เอา Z Z ดิพี่ เออ Z แล้วก็ T โบ้ง จุดชนวน <laughs> อันนี้บอสระดับแบบพื้นฐานเลยอะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆละ ลองไปเจอกับฝาแฝดเราหน่อยก็แล้วกันนะทุกคน นี่แวะละ แวะแล้วก็เอาซะหน่อย ไปเลยจิ๋วลูกพ่อ แล้วก็ F ไปดี เออ แล้วก็สกิล Z ฝังเข้าไป ไม่ work ทุกคนผมบอกเลย โคตรจะไม่ work เลย เออ ไอจิ๋วลูกพ่อเล่นมัน ไอจิ๋วลูกพ่อ เอาดิ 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 เออ ก็ได้อยู่นะ แต่ถ้าถามว่า เลเวลผมมันก็ ค่อนข้างที่จะหลักร้อยแล้วนะ <laughs> คือเลเวล player มันก็บวกด้วยนะครับทุกคนครับ มันก็เลยแบบพอไหวนะ ถ้าแบบถ้าเป็นนิสัยแบบที่ไม่ใช่ demon นะ คืออันนี้ขนาด demon นะครับ ยังยังขนาดนี้ แล้วถ้าใครแบบได้นิสัยไม่ค่อยดีมาเนี่ย มันจะขนาดไหนเนาะ โอเค ไหนก็มาแล้วครับ ปิดฉากด้วยไอตัวนี้เลยแล้วกัน นี่คีระอ๋อแฝดอ๋อ เองอะมันตัวปลอมรู้หรือเปล่า นี่อะมาเจอกับ Killer Queen ตัวจริงหน่อยเป็นไง เฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าห้าว ไม่น่าห้าวเลย โอเคครับทุกคนครับ ก็ประมาณนี้กันละกันนะครับ สำหรับสแตนตัวนี้เนี่ย ถามว่าน่าเอาไปเล่นไหม ถ้าได้มารีทิ้งเถอะครับ อย่าเล่นเลย โอเคครับทุกคนครับ ก็คือว่าถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไปเลยจิ๋วลูกพ่อ เออ เล่นงานมัน เล่นงานมัน อีเป็นไง โอ้โห เอาดิ เอาดิ จัดการมันลูก จัดการมันเลย เออ เออ จัดการมัน